THE STATES TIMES Story ตอนพิเศษ ผู้นำ สวัสดีครับ คุณอยู่กับเจตนนคร และนี่คือ THE STATES TIMES Story พิเศษ ผู้นำ หนังสือที่เรียบเรียงขึ้นโดยอัศวินโต๊ะกลมนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม 2566 นั้นได้มีการตีพิมพ์ออกมาเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้ใน EP ที่ 3 นะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยคำว่าประชารัฐ ประชารัฐคืออะไรกันครับ ถ้ามีคำกล่าวนะครับว่าทุกคนคือเจ้าของประเทศ ถ้าคำกล่าวที่เป็นจริงนะครับ ความคิดดั้งเดิมของบางคนที่มักฝากความหวังไว้กับรัฐบาลในการพัฒนาประเทศต่างๆนะครับด้านต่างๆนะฮะฝากอนาคตไว้กับนักการเมืองอย่างเงี้ยนะครับ ฝากผีฝากไข้หวังว่าจะได้รับการดูแลนะครับ เอาไว้กับหน่วยงานราชการบ้างข้าราชการบ้าง พอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็น่าจะไม่ถูกต้องมากนักนะฮะ เพราะว่าการที่จะขับเคลื่อนประเทศเนี่ยนะครับ ให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเนี่ยนะครับ มันต้องไม่เป็นการทิ้งภาระแล้วรอฟ้ารอฝนรอความช่วยเหลือครับ เราต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับตนเอง แล้วก็ชุมชนของเราด้วยตัวของเราด้วยนะครับ ทีนี้ตรงนี้เองนะครับ พอมุมแบบนี้ก็มาดูซิว่าประชารัฐนะฮะในมุมของผู้นำอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะครับ มีมุมไว้แบบไหนพลเอกประยุทธ์นะครับ ท่านรู้ซึ้งถึงความในของพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9นะครับกษัตริย์นักพัฒนาของเรานะครับ ที่ว่ารู้รักสามัคคีนะฮะซึ่งเคยกล่าวไว้ว่าอย่างนี้ครับ รู้คือจะทำอะไรต้องรู้และเข้าใจปัญหา ปัจจัยแวดล้อมและวิธีแก้ไขเห็นไหมครับพระองค์ท่านนั้นอันนี้ชัดเจนนะครับ อันที่สองรัก รักคือมีใจ มีพลัง มีศรัทธาในการเผชิญหน้ากับปัญหา โดยเฉพาะความรักบ้านเมือง ยิ่งจะเป็นแรงกระตุ้นให้ทำงานด้วยความเต็มใจ และสามัคคี ก็คือพลังของหมู่ชนที่รู้ปัญหาและรักบ้านเกิดเมืองนอน แล้วหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแก้ปัญหาจนลุล่วงไปด้วยดี นี่คือนะฮะความในพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9นะครับแหมแบบนี้นะครับ และอีกทั้งนะครับในหลวงรัชกาลปัจจุบันนะครับในหลวงรัชกาลที่10ของเรานะครับ พระองค์นั้นได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำรินะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ ตรงนี้เนี่ยพระองค์นั้นทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยนะครับ มีความปึกแผ่น มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจนะครับ ประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนโดยส่วนรวมนะครับ โดยที่ไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน ให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาตินะครับ ได้แก่สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และก็ประชาชนนะครับ ก็ตรงนี้สำคัญนะครับ ซึ่งแนวทางพระราชดำริของทั้งสองพระองค์นั้น ในเวลาต่อมาถูกกำหนดเป็นหลักการสำคัญในการบริหารประเทศนะครับ ภายใต้คำว่า ประชารัฐ ซึ่งเป็นคำคำหนึ่งในเพลงชาตินะครับซึ่งแทบจะไม่มีใครให้ความสนใจตีความหรือว่าเห็นความสำคัญเลย ฉะนั้นตรงนี้เองครับพลเอกประยุทธ์นะครับก็ได้เคยอุปมาอุปไมยไว้นะน่าสนใจนะครับว่าถ้าหากเปรียบประเทศเป็นมนุษย์หนึ่งคน การขับเคลื่อนประเทศตามแนวทางประชารัฐนั้น ภาคประชาชนก็เหมือนกับร่างกายและจิตใจ มีภาครัฐเป็นมันสมองนะครับและก็มีภาคเอกชนทำหน้าที่ ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทั้งระบบเนี่ยนะฮะทำงานสอดประสานสอดคล้องกันเชื่อมโยงเหมือน3ภาคส่วนนะครับที่ช่วยกันเติมเต็มให้ประเทศชาตินั้นมีความสมบูรณ์แบบนั่นเองนี่แหละครับคำว่าประชารัฐนะครับทีนี้ในฐานะความเป็นผู้นำนะครับก็นำความคิดนี้นะฮะไปสู่การทำงานจริงนำไปปฏิบัตินะครับก็ ตรงนี้ใช้ความเพียรในการสร้างความรับรู้ความเข้าใจความร่วมมือกันในทุกเวทีแล้วก็ในทุกครั้งที่มีโอกาสแล้วก็ย้ำเสมอว่าการเดินหน้าประเทศนั้นต้องให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับเห็นไหมฮะอันนี้ท่านเน้นย้ำมาตลอดอยู่แล้วนะครับโดยทุกภาคส่วนนะครับต้องยึดผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับคือประเทศชาติและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนั่นคือหัวใจแนวทางของประชารัฐนะครับก็รวมทุกภาคส่วนมาไว้แล้วก็เดินหน้าประเทศไปทีนี้ อันต่อมาที่น่าสนใจครับ หลายคนก็ถามว่าประชารัฐกับประชานิยมมันต่างกันไหมต่างกันแบบไหนเป็นแนวทางแก้ไขกันได้จริงไหมนะครับทั่วโลกนั้นกลัวคำว่าประชานิยมมากๆในประเทศไทยของเรานั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้เสนอคำดั้งเดิมที่ อยู่ในเพลงชาติไทยนะคำว่าประชารัฐเนี่ยให้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนครับท่านผู้ฟัง หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนแล้วมันดียังไงนะ ก็ ถ้าสืบค้นนะในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าก็จะเจอว่า ลุงตู่เราเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นผู้นำที่เป็นทั้งนักคิดนักพูดนักเขียนนะครับแล้วก็นักประพันธ์เพลงนะครับก็ ท่านได้บอกไว้ว่า ประชานิยมคือปุ๋ยเคมี นะฮะ ที่ไม่บำรุงดินทิ้งสารพิษตกค้างและมีราคาแพง ส่วนประชารัฐคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ ที่ช่วยปรับโครงสร้างดินเพิ่มธาตุอาหารในดิน รักษาสมดุลทางธรรมชาติ ถ้าประชานิยมคือการแก้ปัญหาที่ฉาบฉวย นะครับ นายทุนยังคงทำนาบนหลังคนชาวนายังคงต้องทำนาบนพื้นดินของนายทุนอย่างนี้คงไม่ใช่ แต่ประชารัฐคือการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะว่า งบประมาณรัฐนั้นไม่ถูกใช้เพียงเพื่อสร้างรอยยิ้มบนคราบน้ำตานะครับสุดท้ายผ่านพ้นไป4ปีเลือกตั้งกันใหม่ ก็มากุมขมับกันใหม่แล้วก็ เกิดเรื่องราวต่างๆกันมากมายนะครับจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อมีอะไรที่โยนลงมาให้ฉะนั้นความสุขที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ต้องยืนบนลำแข้งของตัวเองต้องมีความเข้มแข็งนะครับของตัวเองประชารัฐคือเรื่องราวแบบนี้แหละครับ นะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้น แต่ท่าน ผู้นำของเรานะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะครับท่านได้พูดถึง3ชุมชนต้นแบบที่ได้นำแนวทางประชารัฐไปสู่การปฏิบัตินะครับเป็นการเกิดความร่วมมือกันของชุมชนภาครัฐและเอกชนในพื้นที่นะครับ3ตัวอย่างสำคัญของชุมชนนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ1ครับวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตเม็ดข้าวชุมชนตำบลผักไหมอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรงนี้ภาครัฐร่วมกับเอกชนนะครับสนับสนุนโดรน นะครับมาพ่นสารชีวพันธุ์แทนแรงงานคนสารชีวพันธุ์นี่ไม่ใช่สารเคมีนะครับเป็นสารชีวพันธุ์นะฮะก็ช่วยลดต้นทุนการทำนานะครับเกษตรอินทรีย์ว่างั้นเถอะ 20% จาก 3,500 บาทต่อไร่เหลือแค่ 2,700 บาทต่อไร่ ต้นทุนลด ต้นทุนขอไปต้นทุนลด กำไรก็เพิ่มครับท่านผู้ฟังแหม ผมก็จะรีบพูดนะแหมเรื่องมันน่าสนใจนะครับ อันต่อมาครับข้อที่2นะฮะที่เป็นชุมชนที่น่าสนใจนะครับวิสาหกิจชุมชนทำนาห้วยตาดข่าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ ภาครัฐเนี่ยร่วมกับเอกชนนะครับจัดหาเครื่องจักรกลทางการเกษตร นะครับเอามาให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยร่วมกันบริหารนะครับส่งผลให้มีรายได้นะครับสำหรับสมาชิกที่มาใช้กันเนี่ยนะครับ 1,500,000 บาทต่อปี เกิดการจ้างงานในชุมชนมีผลผลิตคุณภาพที่สูงขึ้นและก็เก็บเกี่ยวได้ทันตามเวลาด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่ความร่วมมือนะครับ ชุมชนที่3ครับที่น่าสนใจก็คือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกข้าวหอมมะลิหนองผักบุ้งพัฒนาอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับภาครัฐเนี่ยส่งเสริมให้มีกลไกนะครับการบริหารจัดการน้ำเองในชุมชนอย่างเป็นระบบใช่ไหมทำน้ำเป็นระบบนะครับแล้วก็ร่วมกับภาคเอกชนครับขุดสระจอบ่อบาดาลทำโคกหนองนาคลองไส้ไก่ฝายชะลอน้ำแล้วก็สระพวง ก็ทำให้มีน้ำทำเกษตรและเกษตรกรก็มีรายได้ตลอดทั้งปีครับนี่น่าสนใจ นอกจากนี้ครับการขับเคลื่อนกลไกประชารัฐนั้นยังสอดแทรกนะครับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับทางด้านการทำเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะมีโครงการที่น่าสนใจครับอย่างเช่นโครงการข้าวรักโลก BCG Model นะ BCG เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ใน APEC นะฮะ 2022 ที่ผ่านมาเรื่องนี้เป็นหัวข้อหลักในการพูดคุยกันเลยทีเดียวนะครับ การปฏิรูปกระบวนการปลูกข้าวของไทยเนี่ยนะครับเอา BCG Model เข้ามาจับ ทำให้มีต้นทุนที่ต่ำนะครับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาสนับสนุนนะครับเขาเรียกว่าแนวทางเกษตรอัจฉริยะ รัฐบาลเนี่ยก็ได้ลงทุนนะฮะโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลไว้เพื่อเอาไปใช้นะครับในด้านของการทำเกษตรตรงนี้ ความน่าสนใจคือมันพิเศษตรงที่ว่า 1. มันช่วยลดต้นทุนการผลิตครับจากเดิมเนี่ยใช้ต้นทุน 4,500 บาทต่อไร่นะก็เหลือแค่ 2,000 บาทต่อไร่เท่านั้นเองนะฮะ 2. เพิ่มผลผลิตนะครับจากเดิมเนี่ย300ถึง350 กิโลกรัมต่อไร่ก็เพิ่มเป็นเท่าไหร่รู้ไหมครับ600ถึง620 กิโลกรัมต่อไร่ครับ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะฮะและ 3. เกษตรกรลดการสัมผัสสารเคมีอ้าวเรามีชีวพันธุ์เห็นไหมฮะ ไม่มีมลพิษตกค้างรอบแปลงนาเพราะว่าใช้ปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุทางการเกษตรที่ผลิตเองได้นะฮะและ 4. ผลผลิตข้าวมีคุณภาพดีไม่มีสารปนเปื้อนได้การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์และมาตรฐานเกษตรปลอดภัยเห็นไหมครับ น่าสนใจไหมฮะ และที่สำคัญข้าวรักโลกเนี่ยฮะ BCG โมเดลตัวนี้นะครับนำเป็นสินค้าพรีเมียมเป็นพรีเมียมครับมอบให้กับแขกผู้มาเยือนและก็สื่อมวลชนในช่วงประชุมผู้นำ APEC 2022 นะครับซึ่งตรงนี้ได้รับการชื่นชมมาก BCG โมเดล ประเทศไทยทำให้เกิดขึ้นจริงได้นะครับดังนั้น ตรงนี้คือ ความน่าชื่นใจที่เกิดขึ้นนะครับ จากระยะที่ 1 ของข้าวรักโลกนะครับก็ขยายผลต่อเนื่องนะฮะมาสู่ระยะที่2นะครับในโมเดลแบบนาปรัง นะครับขับเคลื่อนผ่านกลไกประชารัฐตั้งแต่ระดับชาตินะครับเชื่อมถึงระดับชุมชนนะครับก็คือกรมการค้ากรมการข้าวนะครับ แล้วก็เข้าไปสู่กรรมการกลางศูนย์ข้าวชุมชนแล้วก็ร่วมมือกับอีก4สมาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรรักโลกสมาคมศูนย์ข้าวชุมชนประเทศไทยสมาคมชาวนาเกษตรกรไทยและสมาคมโรงสีข้าวไทยจับมือกันครับ นะฮะใช้ หลักความยั่งยืนแล้วก็ใช้ยุทธศาสตร์แบบ BCG นะฮะเข้ามาจับนะครับหลักการ BCG นะฮะแล้วก็ใช้ยุทธศาสตร์3น นาน้ำนวัตกรรมนะครับก็ทำให้ สามารถเดินหน้าได้แล้วชาวนาเก่งครับปรับตัวได้นะครับน้ำนานวัตกรรม มีอะไรยังไงบ้าง นาเริ่มต้นจากนาก่อนแหมขอไปนะครับนาเนี่ยทำโซนนิ่งเพาะปลูกข้าวครับเพราะว่าอะไรครับไม่ให้เกิดการปนเปื้อนของข้าวต่างสายพันธุ์ให้เป็นไปตามความต้องการของตลาดนะครับก็คือนำตลาดนะฮะตลาดนำการผลิตเรารู้ว่าข้าวที่เขาอยากได้คืออะไรนะครับและแบ่งพื้นที่ในการปลูกขายและปลูกไว้กินนะครับเอาให้ชัดนะครับอันต่อมาเรื่องของน้ำ ทรัพยากรน้ำสำคัญเห็นไหมฮะต้องบริหารจัดการน้ำแบบหมุนเวียนนะครับนำน้ำจากที่ต่ำไว้บนที่สูงด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานทางเลือกและปล่อยให้น้ำไหลจากที่สูงกลับลงสู่ที่ต่ำผ่านคลองไส้ไก่ นะครับก็คือมันเกิดการหมุนเวียนของน้ำนะฮะแบ่งปันน้ำสู่แปลงนาหรือพื้นที่เกษตรกรรมก็ทำให้น้ำนั้นถูกหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่นะครับและแน่นอนครับนอสุดท้ายนวัตกรรมสร้างใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อยกระดับให้เป็นเกษตรอัจฉริยะ รู้จักการใช้ระบบชีวมวลชีวภาพจุลินทรีย์เพื่อการเกษตรรู้จักการนำซากพืชซากสัตว์กลับมาทำเป็นปุ๋ยธรรมชาติรู้จักการใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานทางเลือกจากลมแดดแล้วก็นี่แหละฮะ ใช้ซากพืชซากสัตว์ก็ได้นะฮะ แล้วก็รู้จักการควบคุมนะฮะผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือรู้จักการใช้โดรนในการพ่นจุลินทรีย์เพื่อการเกษตรไม่ได้พ่นสารเคมีนะฮะ โรงสีใช้พลังงานจาก พลังงานสะอาดนะฮะจากลมแดดนะฮะที่มาเก็บกักไว้ในแบตเตอรี่ มีการใช้เครื่องเพาะกล้าเครื่องหยอดทุ่นเวลานะครับลดค่าแรงลดต้นทุนในการผลิตแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้น และที่สำคัญครับตรงนี้นะฮะ ผู้นำนะครับต้องทำอะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับส่งเสริมแนวทางประชารัฐที่ ให้เกิดขึ้นนะฮะกับเกษตรกรรมนะของประเทศในทุกพื้นที่ สนับสนุนแบบภาพรวมตลอดห่วงโซ่อุปทานเลยนะตลอด supply chain นะ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็คือพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ การใช้ข้อมูล Big Data นะครับการใช้การจัดการพื้นที่เกษตรเชิงรุกด้วยแมปอย่างที่ว่านะครับเมื่อ EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการจัดการพื้นที่ทำกินอันนี้ใช่เลย พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานครับตอนนี้เพิ่มเติมการติดตั้งสถานีวัดสภาพอากาศเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มนะฮะสนับสนุนการทำเกษตรทั้งแปลงใหญ่ทั้งแปลงเล็กนะครับระบบการเช่าการหาผู้ว่าจ้างเครื่องจักรกลต่างๆนะครับให้มันสามารถทำได้รวดเร็วมากขึ้นและพัฒนาด้านการตลาดอย่างเช่นการตลาดออนไลน์นะครับต่อยอดนี่นะเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วนะก็ต่อยอดทำการตลาดออนไลน์ได้ใช้การตลาดนำการเกษตรนะนำการผลิตขอไปนำการผลิตประมาณนี้ ต่อมาครับถ้าเรารู้จักการพัฒนานะฮะแนวทางประชารัฐแล้วมันจะนำไปสู่เรื่องอะไรครับ เราจะไม่ รวยกระจุกจนกระจายอีกแล้วเราจะเป็นรวยกระจายรายได้สูงครับท่านผู้ฟัง คือการละทิ้งถิ่นฐานมาแสวงโชคในเมืองใหญ่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยมาตลอดในต่างประเทศก็เป็นนะครับทีนี้ ต้องทำยังไง ก็ต้องใช้ความพยายามครับคนที่เป็นรัฐบาลนั้นรู้ นะฮะแต่ต้องใช้ความพยายามที่มากกว่าที่เป็นอยู่ เพื่อการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนมากขึ้น ตรงนี้เมื่อสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะครับท่านมองว่าต้นตอของทุกปัญหาเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการที่คนเนี่ยนะครับทิ้งถิ่นที่อยู่อาศัยพ่อแม่ทิ้งบ้านไปหางานทำทิ้งลูกทิ้งหลานให้อยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กๆก็ขาดความอบอุ่นนะครับ การแทรกซึมของยาเสพติดนะครับสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหลายนะครับคุณภาพของเยาวชนก็ถดถอยลงนะฮะตรงนี้ก็ต้องแก้ไขเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะครับมันจะวนเวียนเป็นวัฏจักรไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ทำยังไงบ้าง พลเอกประยุทธ์นั้นได้ผลักดันนะครับเพื่อกระจายความเจริญสู่ทุกภูมิภาคของประเทศนะครับอย่างเท่าเทียมนะฮะจากชายแดนนะฮะฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งเลยแหละนะครับถึงชายแดนชายขอบทุกๆด้านนะครับ ก็คือทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างนั่นสิแต่คนถามทำอะไรบ้างหนึ่ง ผลักดันให้มีการทำแผนพัฒนาภาคกลุ่มจังหวัดและจังหวัด ให้สอดคล้องรับกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีรัฐบาลนะ EP แรกผมพูดถึงไปแล้ว ริเริ่มเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ 10 จังหวัดที่เป็นเมืองท่าเมืองชายแดนนะครับเพื่อเชื่อมโยงนะฮะคนรอบตัวเราเชื่อมโยงเชื่อมเพื่อนบ้านอาเซียนนะสู่ฐานการผลิตต่างๆนะครับรู้เขารู้เราและแข่งขันได้อย่างมี ประสิทธิภาพ ดึงภาคเอกชนและภาคการศึกษาเข้ามีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะแรงงานนะครับ แล้วก็ลงทุนเพื่ออนาคตในโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมนะครับเพื่อเชื่อมโยงทุกชุมชนของไทยนะฮะ อันนี้เราก็พูดไปกันแล้วนะฮะก็มีรถไฟความเร็วสูงนะถ้าเราทำได้เนี่ย4เส้นทาง ขออภัยครับ4เส้นทางนะฮะที่น่าสนใจไปได้ อันนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เรามีโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนหัวเมืองสำคัญที่ต้องวางไว้นะครับซึ่งก็ได้ทำไปแล้วนะครับผู้นำของเราได้ทำไปแล้วก็คือโครงข่ายรถไฟฟ้าจังหวัดภูเก็ตโครงข่ายรถไฟฟ้าจังหวัดนครราชสีมาโครงข่ายรถไฟฟ้าจังหวัดเชียงใหม่โครงข่ายรถไฟฟ้าจังหวัดพิษณุโลกซึ่งตรงนี้เชื่อมโยงกับรถไฟความเร็วสูง High Speed 10 ทั้ง4เส้นทางด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำและต้องทำให้เกิดขึ้นอีกอันนึงที่ต้องเชื่อมโยงให้ได้นะครับก็คือสนามบินนานาชาติและก็สนามบินประจำภูมิภาคตอนนี้เรามีสนามบินสุวรรณภูมิที่ ต้องรองรับผู้โดยสารให้ได้120ล้านคนต่อปีเรามีสนามบินดอนเมืองนะครับ18ล้านคนต่อปีสนามบินอู่ตะเภา5ล้านคนต่อปีต้องมีสนามบินเบตงจังหวัดยะลาสร้างเสร็จเปิดใช้งานแล้วนะครับสนามบินนานาชาติกระบี่นะครับรองรับผู้โดยสาร8ล้านคนต่อปีสนามบินนานาชาติแม่สอดจังหวัดตากนะครับรองรับผู้โดยสาร 1.7 ล้านคนต่อปีสนามบินขอนแก่นนะครับรองรับผู้โดยสาร5ล้านคนต่อปีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปนะครับ นะฮะก็ชัดเจนนะครับ ก็คือท่าน ประยุทธ์จันทร์โอชานั้นท่านได้ประกาศชัดว่าเราจะเข้มแข็งไปด้วยกันและจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นการกระจายความเจริญไปทั่วทุกภูมิภาคแล้วก็ท้องถิ่นไทยเลยล่ะทีนี้ พอจากตรงนี้ กระจายสู่ต่างจังหวัด นะฮะ ต้องรวยกระจายนะรายได้สูงเพราะอะไรครับมันต้องมีเรื่องราวของเศรษฐกิจมาจับ หลายคนมักจะบอกว่า ท่านพลเอกประยุทธ์น่าจะไม่ได้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจแต่เศรษฐกิจใหม่ก็เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเวลาที่เราตั้งคำถามกับผู้นำของเราเนี่ย เราก็มักจะ ต้องถามว่า อนาคตเศรษฐกิจบ้านเราเมืองเราจะเป็นยังไงเพราะว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะฮะแต่มาถามซิว่าอนาคตของเราเนี่ยยาวนานกันประมาณไหน4 ปี ตามอายุสภาอายุรัฐบาล2 ปี3 ปีหรือเท่าไหร่เลือกตั้งครั้งหนึ่งอาจจะเปลี่ยนรัฐบาลไปหน้าตารัฐบาลเปลี่ยนไป และยังไงครับเศรษฐกิจมันไปยังไง ไม่มีคำตอบนะครับ เราก็ ต้องดูซิว่า ผู้นำที่ จะ มาให้เราได้เจอเนี่ย เขาจะมีวิสัยทัศน์มองเนี่ย กี่ปีกันแน่10 ปี20 ปี นะแบบไหน ต้องมีผลงานแบบไหนที่ไม่ใช่ความฝันเอาที่เป็นเรื่องจริง ผู้นำที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้เร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศทุกระบบไปแล้วนะครับเพราะว่าต้องการสนับสนุนการขับเคลื่อนประเทศและที่สำคัญนะครับ ให้เกิดการกระจายรายได้ด้วยเศรษฐกิจใหม่ ให้เป็นฐานรายได้ของคนไทยที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของโลกครับ ทำยังไงบ้างนะทำยังไงบ้าง ต้องบอกว่า เคยมีเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังในงานเสวนานะครับ Better Thailand Open Dialogue นะครับในเรื่องของหัวข้อนะฮะอดีตปัจจุบันและก็อนาคตประเทศไทยที่ดีกว่าเดิมมันมีใจความตอนหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ผมจะนำมาเล่าตรงนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล คุณเชื่อไหม ตรงนี้เกิดขึ้นแล้ว นะครับตรงนี้เกิดขึ้นเพื่อรองรับโลกอนาคตนะครับ โลกในศตวรรษที่ 21นะครับตรงนี้เราเร่งรัดลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลแล้วนะครับครอบคลุมไปทุกหมู่บ้านทั่วประเทศนะฮะซึ่ง เรามีสถิติ e-commerce นะครับที่เติบโต ติดอันดับโลกนะครับเรามีสถิติด้านดิจิทัลนะครับที่ ความเร็วเฉลี่ยของอินเทอร์เน็ตบ้านของเราเนี่ยเร็วเป็นอันดับ 7 ของโลกนะครับแล้วเรามีคนไทยที่ปรับตัวสู่การช้อปปิ้งออนไลน์ใช้เงินแบบที่เป็นแบบ cashless society เนี่ยนะครับเป็นอันดับ 4 ของโลกนะเราช้อปปิ้งกันแบบนั้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ นะฮะรัฐบาลตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยเขาได้ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินนะครับก้าวไปสู่รัฐบาลดิจิทัลหลายคนบอกว่าจริงเหรอ จริงครับเขาส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาประยุกต์ใช้งานครับแล้วก็ให้บริการประชาชนในเรื่องของการจ่ายเงินด้วยมือถือ นะครับทำธุรกิจผ่านช่องทางออนไลน์นะฮะหรือแพลตฟอร์มที่ให้บริการนะฮะแบบเบ็ดเสร็จเข้าถึงง่ายสะดวกนะครับให้เกิดสังคมดิจิทัล แล้วก็โครงสร้างนี้ทำให้ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ย เป็นโอกาสส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยปรับตัวสู่ cashless society สู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด ทั้งธุรกรรมนะฮะแล้วก็บริการทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครบถ้วนหมดเลยเรามีเศรษฐกิจแพลตฟอร์มแบบ อีคอมเมิร์ซนะฮะเป็นเศรษฐกิจแพลตฟอร์มที่แตกต่างแล้วนะครับเราเกิดการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ที่โตขึ้นเรามีการทำธุรกรรมการเงินการธนาคารผ่านสื่อดิจิทัลที่ขยายตัวมากขึ้นอย่างชัดเจนนะครับสังคมไร้เงินสดเราเกิดขึ้นในยุคที่มีผู้นำที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอันนี้ก็ของจริงเรื่องจริงนะ เรามีการอุดหนุนผ่านบัตรสวัสดิการของรัฐเนี่ยนะครับผ่านแบบ Government Wallet นะครับหรือว่า G Wallet เรามีแอปพลิเคชันที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่ชื่อว่าเป๋าตังเรามีแอปที่เรียกว่าถุงเงินนะฮะใช้โครงการคนละครึ่งชิมช็อปใช้เราก็ใช้กันได้นะครับเราใช้พร้อมเพย์และ QR Payment อย่างเป็นรูปธรรมนะครับถามว่าเกิดขึ้นได้เพราะอะไรเพราะวิสัยทัศน์ในการที่จะทำให้ประเทศนั้นเดินหน้าไป อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นี่คือแค่ข้อแรกนะครับแหม ผมบอกว่านี่คือข้อแรกที่ทำให้ ประเทศไทยเดินหน้านะครับจากงานเสวนา Better Thailand Open เนี่ยอันนี้คือข้อแรกเศรษฐกิจดิจิทัลทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ 2. อุตสาหกรรมการค้าการลงทุนที่เกี่ยวเนื่องกับการลดปริมาณคาร์บอน ความยั่งยืนต้องมา เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2608 นะครับอันนี้เกิดขึ้นในการประชุม COP 26 นะครับอันนี้ท่านพลเอกประยุทธ์นั้นได้ไป พูดไว้บอกไว้นะครับก็คือวางนโยบายไว้เป็นสำคัญแล้วก็ประกาศนโยบาย3ประการที่สำคัญก็คือ 1. ส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์รถไฟฟ้าหรือว่า EV นะครับทำให้เป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอันนี้ก็มีชัดเจนนะ 2. ปรับโครงสร้างพลังงานโดยลดสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็เป็นเป้าที่ท่านตั้งใจจะทำไว้นะครับและ 3. เพิ่มพื้นที่สีเขียวทุกประเภทเป็น55%ของพื้นที่ประเทศภายในปี 2508 นะครับเพื่อเพิ่มแหล่งดูดซับกักเก็บนะฮะก๊าซเรือนกระจกทั้งหลายด้วยนะฮะแล้วก็เป็น กลไกในตลาดคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยเห็นไหมฮะอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วข้อต่อมาที่เป็นหัวข้อใหญ่นะครับใน การเสวนา Better Thailand Open Dialogue นะครับก็คือนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวที่เรียกว่า BCG Model ให้เกิดขึ้นนะฮะในทั้งภาคเกษตรกรรมนะทั้งในภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ ภาคเกษตรกรรมเนี่ยนะครับผู้นำของเรานะฮะท่านประยุทธ์จันทร์โอชานั้นต้องบอกว่าต้องประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาให้ใช้อย่างกว้างขวาง บริหารพื้นที่เกษตรกรรมเชิงรุกนะทำ smart farmer นะแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มโดยใช้ Big Data มาทำการเกษตร อุตสาหกรรมเช่นเดียวกันต้องรู้จักการใช้เชื้อเพลิงชีวภาพเคมีชีวภาพพลาสติกชีวภาพนะให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และหัวข้อใหญ่ข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมาตรการ นะฮะเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง นักท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งนะที่เข้ามาในประเทศไทยและสร้างรายได้แต่ การลงทุน ของชาวต่างชาติการดึงคน ที่มีความสามารถมีทักษะผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับเอาเขาเข้ามา ให้เขาพัฒนา สิ่งที่เราเป็นอยู่ให้ได้มากขึ้น ดึงเขาเข้ามานะฮะโดยมีแรงจูงใจในการ ให้เขาเข้ามานั้นอย่างเช่นการถือครองที่ดินแต่ว่าไม่ให้เกิน1ไร่นะแล้วต้องอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดอย่างเงี้ยดึงเขาเข้ามานะฮะแล้วก็ต้องนำเงินมาลงทุนในธุรกิจของประเทศไทยไม่ต่ำกว่า40ล้านบาท ก็พูดง่ายๆว่าคุณเข้ามาได้นะ ครอบครองที่ดินได้นะแต่ขอเงินลงทุนด้วยเพราะอะไรครับ ดึงคนเข้ามาให้เกิดสมองนั้นมันไหลเข้าไทยบ้างไม่ใช่เราไหลไปข้างนอกนะครับแล้วก็ให้เกิดการลงทุนและใช้จ่าย นะครับในระบบเศรษฐกิจนะอันนี้เนี่ย เขาบอกว่า ไม่ใช่ไอเดียใหม่ที่เพิ่งเกิด แต่ว่ามันเกิดขึ้นจากการปรับปรุงกฎหมายเก่าที่ยังใช้อยู่มาตั้งแต่ปี 2540 ซึ่งมันไม่ work นะครับเพราะว่ามันดูดมันสมองหรือว่ากลุ่ม talent จากต่างชาติมาได้แค่จำนวนไม่เยอะนะฮะเขาบอกว่าแค่10รายเองฉะนั้นถ้าอยากจะให้ได้มากกว่านี้ก็ต้องทำแรงจูงใจเอาให้ชัดมากกว่านี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อ ทำให้เราเนี่ยนะครับมีความพร้อมในการแข่งขันนะฮะแล้วที่สำคัญคืออะไรที่มันเป็นกฎหมายที่ไม่เอื้อต่อการที่จะดึงเขาเข้ามานะฮะต้องแก้ซะ ขจัดจุดอ่อนเสริมจุดแข็งนะครับอย่างรอบคอบรัดกุมแล้วก็ป้องกันนอมินีในการกว้านซื้อที่ดินนะตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็ต้องรับฟังความเห็นจากประชาชนนะครับอย่างเปิดกว้างด้วยเพื่อให้ผลได้ดีที่สุดนะฮะต่อชาติบ้านเมืองด้วยตรงนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเอาละครับวันนี้ The States Times Story พิเศษนะครับผู้นำนะครับใน EP ที่ 3 คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับไปแล้วครับ The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่